สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่ในช่องของมารวยสล็อตนะครับ เราอยู่กับเกม Y Benity นะครับ Y Benito นะ <laughs> Y Benity Y Benito นะครับก็เงินทุน 1,000 บาทนะครับวันนี้ก็สวัสดีและก็ยินดีต้อนรับ FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจัดเงินทุนมาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับอยู่ในเกมสล็อต Y Benito นะฮะ ก็เดี๋ยวใช้ step ในการเล่น ทุนหนัก bet หนักเลยแล้วกันนะครับ ไม่เล่นทุนน้อย bet น้อยนะฮะกับเกมนี้ขออนุญาตไปทุนหนัก bet หนักเลยแล้วกันนะครับผมจะเปิดเกมอยู่ที่ หมุนละ20 บาทแล้วกันนะฮะแล้วก็ ไป auto turbo ก่อนเลยครับเปิดเกมที่10หมุนครับผู้ชม เช็ครอบเช็ครอบนะฮะ ไม่แน่ว่ารอบจะดีหรือเปล่าก็ลุ้นเป็นกำลังใจกันนะครับ เอาไม่ติดเฉย โอ้โห24นะฮะ เอา490ครับแล้วก็วายสวยๆฮะ120ครับ โอ้โหเกมนี้ สุดยอดนะฮะ เป็นการเปิดหัวได้แบบ สะใจอยู่นะ หมุนละ10 บาทนะฮะ604 694 บาท 50 สตางค์นะครับ อีก5หมุนนะ ลุ้นเข้า scatter ด้วยนะ เกมนี้ถ้าเข้านี่คือมันครับขยับ bet ขึ้นครับ จาก10เป็น20ครับวันนี้เราไล่ bet จาก10เลยนะขึ้นไปทีละ10แล้วกันผมไป10หมุนเหมือนเดิมฮะรอบนี้ก็20 บาทครับ จะไล่ bet ทีละ10ทีละ10นี่แหละวันนี้คุณผู้ชม ค่อยๆไล่ไป ลองจังหวะบางทีก็ จะมาท้ายเกมนะฮะ ช่วงจังหวะใกล้เลิกนะแล้วแม่งแตกหนักกันนะครับคุณผู้ชม แล้วพอเราแบบ ตามไปอีกแล้วเสียนะฮะ เนี่ยจะชอบออกอย่างเงี้ยนะบางที 1,614 บาทนะครับ bet 20 บาทคุณผู้ชมเนี่ยถ้า bet สูงมันคุ้มอย่างงี้ฮะได้เปรียบ เงินทุนพันวันนี้ได้กำไรมาแล้วครับ 2,000 บาท ใช้เวลาไม่นานนะครับกับเกมนี้ไม่เข้าเฉย โอ้ยหมุนสุดท้ายฮะ โอ้โห12หมุนเนี่ยเดี๋ยวลุ้นวงในกันครับ ได้มา12หมุนนะฮะ ปึ๊บปั๊บ มับ288 บาท โดยรวมก็460นะฮะ อีก7หมุนครับหมุนละ20เข้าฟรีมันดีอย่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมถ้าเข้าฟรีเกมนี้นะ 2หมุนสุดท้ายครับ ไม่ติดนะฮะ ไม่ติดครับไม่ยอมจ่ายจริงๆด้วยนะผู้ชม470 บาทนะครับ ไปขยับขึ้นต่อจาก20เป็น30แล้วกันแล้วก็10หมุนเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม โอ้ย ลั่นทุกช็อตครับเกมนี้ ลั่นทุกช็อตฮะ สวยๆทั้งนั้นครับคุณผู้ชม9หมุนครับ นี่ช็อตแรกนะโอ้โหไหล combo อย่างเงี้ย ได้เข้าฟรีนะครับคุณผู้ชม สุดท้ายครับนี่ไงไม่ขึ้นครับ ไม่ติดนะฮะไปต่อครับ40 บาทแล้วก็ auto 10หมุนครับ นี่แหละมันสะใจตรงนี้แหละฮะ เข้าฟรีครับผู้ชม นี่แหละผมอย่างชอบเลย 2,368 บาทนะฮะ อีก4หมุนครับเอ้ยไม่ดิวงนอก4หมุนเดี๋ยวเราลุ้นวงในนะครับ14หมุนเนี่ย มันเลยครับทีนี้ผมบอกเลยว่ามันแน่ฮะ เกมนี้แตกง่ายนะแล้วก็เข้าฟรีดีครับ36 บาทนะฮะ272ครับ120ฮะ โอ้ย 1,900 ครับนี่ไงเรียบร้อยครับ416 1,044 ไม่ดันต่อแต่สวยฮะ เหลืออีก8หมุนนะครับ บอกเลยวันนี้แตกเดือดแน่ฮะเกมนี้ ไล่ bet เพิ่มทีละ10 บาทนะคุณผู้ชม เราเพิ่ม bet ทีละ10 บาทนะครับแล้วก็ไปทีละ10หมุนเรื่อยๆนะฮะ หมุนสุดท้ายนะฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ 4,576 บาทครับสวยจัดบอกเลยว่าสวยจัด หมุนสุดท้ายครับ นี่ไงเบ็ด40เฮ้ยเกือบแต่ก็มาแค่2ตัวด้วยนะ ไป50 บาทครับ10หมุนเหมือนเดิมคุณผู้ชม auto turbo ไปเลยครับ ไม่จ่ายก็ขยับต่อฮะจาก50ก็เป็น60บาทครับ10หมุนเหมือนเดิมคุณผู้ชมแล้วเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเข้าก็ดีถ้าไม่เข้าก็ไล่ไปเรื่อยอะผมไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ากำไรโอ้โหอย่างนี้แหละผมชอบเข้าฟรีครับ โอ้โห สบายใจสิฮะแบบนี้ โอ้โหฟรีในฟรีคุณผู้ชม ฟรีในฟรีครับ โอ้โห นี่เพิ่มทีละ10 บาทนะครับแล้วก็มาลั่นฟรีในฟรีด้วยวันนี้ แหมผมสะใจจริงๆเกมนี้ 2,064 บาท12หมุนน่ะคุณผู้ชมได้ฟรีในฟรีนะครับ โอ้โห เข้าฟรีแบบนี้ผมโคตรสะใจครับ 13,401 บาทคุณผู้ชม 24 หมุน เรียบร้อยครับ รับจบครับ โอ้โห 2 หมุนสุดท้ายครับ อิ่มให้พออยู่ให้เป็นอิ่มให้พอฮะ ไม่งั้นมีโอกาสหมดตัวครับ 2,136 บาทครับ หมุนสุดท้าย คืนแน่ฮะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจบสวยๆที่ 26,000 นะฮะ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ